เอาไงดีวะที่ไหนดีวะซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ยถึงแยกไปเขาก็เก็บรวมกันอยู่ดีปะวะ ช่างแม่งกัน
นี่
ใครคะ
พี่มาจากโครงการ CU Let It Green
แล้วมาทำอะไรคะ
พี่จะมาบอกน้องว่าจริงๆแล้วน้องควรจะแยกขยะ
แยกทำไมอะคะก็เดี๋ยวเขาก็เก็บรวมกันอยู่ดีไม่ใช่หรอ
เด็กสงสัย
สงสัยอยากไปรู้ป่าวว่าเขาเก็บรวมกันจริงหรือเปล่า
ไปดูกันป่ะ
ไม่ค่ะ
ไปดู นี่ไงรถจุฬาของจุฬา
รถเนี้ยเนี่ยนะ
ใช่รถนี้แหละเป็นรถที่แบบเก็บทั่วทั้งจุฬาเลยของส่วนกลาง
คันแค่เนี้ยพี่มันจะเก็บหมดเลยเหรอ
เราไปดูกันเลยดีกว่ามันจะได้เห็นภาพมากขึ้น
ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ที่ดูแลเรื่องการเก็บขยะในจุฬานะคะ
พี่ทำงานแบบนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ก็ทั้งวัน
ก็คือมี2รอบใช่ไหมคะเวลาเก็บขยะตอน 8:30 กับตอนบ่ายโมงครึ่งตอนพี่อะเก็บตรงส่วนไหนบ้างคะในจุฬาค่ะ
ครับ ส่วนกลางทั้งหมด
ก็คือตามถนนใช่ไหม
ตามถนนแล้วก็จุดพักจะมีจำเก้าเงี้ย แล้วก็ จุดบรมมหิตลา
แล้วถังทั้งหมดมีกี่ถังนะคะของส่วนกลางที่ต้องแบบไปเก็บถังขยะ
ทั้งหมดกันก็ประมาณ100 กว่าถัง
100 กว่าถัง
ส่วนมากมันจะรวมกันนะพอรวมมันเสร็จปั๊บเนี่ยคนที่เก็บอะไรอย่างก็รวมทั้งหมด แล้วจะไปคัดอีกที
ไปคัดอีกทีตอนสุดท้ายแล้ว
แต่แบบที่น้องพูดนะถ้าเกิดเขาคัดแยกไว้แล้วใช่ป่ะเราก็เก็บง่าย จริงป่ะ ตรงนี้เราทำไม่ได้เพราะคน
แล้วอย่างต้นไม้อย่างเงี้ยพี่ธง ตัดเสร็จแล้วไว้ไหนอ่ะ
ต้นไม้เราก็จะใส่รถไฟกทม
แล้วใบไม้อย่างเงี้ย
ใบไม้
ใบไม้ก็เข้าลงบดที่เราเห็น
อ้าวเรามีโรงด้วยเหรอคะ
ใบไม้ที่เข้าไปจะมีเครื่องบดใบไม้จะเข้าไป
เอาไปบด
เอาไปบดไปทำอะไรอ่ะพี่
ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย
แล้วหลังจากที่แยกขยะรีไซเคิลมาแล้วไปทำอะไรต่อ
ก็ถ้าเข้าโรงงานเราหนึ่งเราก็เอาไปจำหน่าย
เอาไปขาย
เราก็จะซื้ออุปกรณ์ในการที่ว่าทำความสะอาดถังล้างถุงน้ำยา
อ๋อก็คือหมายถึงว่าพี่เอา
ไปขาย
เพื่อเอามาซื้อ
อุปกรณ์ในการใช้ล้างถุงเนี่ยล้างถุงล้างถัง
Oh my god ประหยัด
แล้วตอนนี้ถ้ากลิ่น
วางเปื้อนนะ
ถ้ากลิ่นส่งกล้องได้ส่งผ่านกล้องได้จะอยากให้แบบได้สัมผัสจริงๆ
ใช่
พี่พวกนี้เขาก็ต้องทำงานแบบนี้ทุกวัน
ใช่
โอ้โห หนูเชื่อไหมคนทำอาชีพเนี้ยทำพวกขยะนะถ้าใจไม่รักหนูทำไม่ได้
พอมีตัวเลขไหมพี่แบบว่าวันหนึ่งกี่โล
เราจะชั่งไว้นะวัน
ก็คือพี่ต้องไปชั่งด้วย
ชั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยวันหนึงก็ประมาณ700-800โล
700วันหนึ่งก็เกือบตันเลยใช่ไหม
ตันเกือบตันที่900กว่า
นี่ยังไม่ได้รวมคณะเลยนะเนี่ย
ไม่รวมส่วนกลางเฉยๆนะ
โอ้โห
ประโยชน์ในการแยกขยะแป๊บหนึ่งตอนแรกประโยชน์แรกคือ
ที่บอกว่า
สะอาดใช่ไหมสะอาดง่ายพี่เก็บง่าย
แล้วเป็นระเบียบ
เป็นตัวอย่างที่
เป็นตัวอย่างที่ดี
กับรุ่นน้องใช่ไหม
รุ่นน้อง
มีอีกนะ
ช่วยลดปริมาณขยะลงได้เยอะนะคือการ
ถึงที่เอาไปรีไซเคิลเนี่ยมันเลยลด
ก็อย่างขยะบางครั้งขยะเป็นพิษก็รวมมาอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อขยะ
มีพิษ
ขยะมีพิษ
สเปรย์พวกอะไรเนี่ย
ของสเปรย์
ของสเปรย์อันตรายนะหนู
อ้าวมันอันตรายเหรอ
มันยังแล้วหลอดไฟ ของสเปรย์นี่สามารถที่ว่าเจอความร้อนเนี่ยสามารถ
อ๋อมันระเบิดใช่ใช่
ได้
ความร้อนแบบแดดเมืองไทย
หลอดไฟแตกไปก็มันจะเขาจะมีสารใช่ไหม เศษของแก้วพวกนี้ถ้าบาดก็มันอันตรายมาก หลอดไฟอันตราย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานคัดแยกตอนนี้กำลังคัดแยกอยู่
คือเหมือนเราจับไปเก็บมาทั่วๆแล้วเราก็ต้องมาคัดแยก
คัดแยกว่าตามจุดว่า มีเนียมขวดแล้วก็พลาสติกแก้ว
อ๋อแล้วพี่ก็ต้องมาคัดแยกจาก
แยกครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ แยกเสร็จก็จะเอารวม แบบนี้ไปทิ้ง
อ๋อเอาไปทิ้งเดี๋ยวจะมีที่ทิ้งอีกยังไม่จบยังไม่จบ
อันนี้แค่คัดแยก
เส้นทางของเรา
เอาอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าพวกเราแบบ ช่วยกันแยกขยะตั้งแต่แรกใช่ไหมพี่งั้นพี่ก็จะช่วยลดแรงพี่
ช่วยแบ่งเบาได้เยอะก็อยากให้ ทิ้งให้ตรงถังครับ
ทิ้งให้ตรงถังทิ้งให้ลงถังหลังถังไหนมีรีไซเคิลทิ้งรีไซเคิล เช่นขวดแก้วกระป๋องขวดนมกระดาษก็แยกลงในรีไซเคิลส่วนขยะอื่น ก็ลงทิ้ง ทั่วไป
สวัสดีค่ะ พี่คนนี้ทำหน้าที่ขับรถแล้วพี่ขับรถนี้มากี่ปีแล้ว
30 ปีได้
30 ปี
เราแยกแล้วใช่ไหมเราก็ต้อง
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งใส่ถังที่
จุดหนึ่งไม่จุดสุดท้าย
นั้นคือจุดสุดท้าย
ก็คือจุด
Final Destination
ไปดูได้ไหม
ไปกันปะ
ได้
โอเคไปกันค่ะ ถุงนี้เท่าไหร่เอ่ย7 กิโล พระเจ้า
ถุงนึง7แล้วอ่ะ
ไป
เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้กิโลกิโลดูน้ำเต็มเลย
8 โล
8 โล
ตอนนี้พี่เนาพาเรามาตรงนี้
จุดสุดท้าย
จุดสุดท้าย เขาเรียกว่า
เรือนเพาะช
เรือนเพาะชำ
มันใบไม้ที่เราเก็บมาเนี่ยเอามาบด
มาบด
แล้วก็ผสมดิน
ผสมกับดินเข้าไป
แล้วก็หมักไว้
แล้วก็หมัก
ไว้แล้วก็เอาออกไปใช้ใส่กระถาง
ทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่
ก็งามขนาด
คือต้นไม้ตรงนี้ทั้งหมดก็คือมาจากปุ๋ยที่เราไอ้นี่ใช่ไหมพี่
เราทำเอง
พูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพพี่พาไปดูหน่อยได้ไหม
อ้าวได้ครับได้
ไป
คือใบไม้อันนี้ที่บดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะผสมกับดินอีกที แล้วก็พอนานเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปหมักไว้ที่นู่น
อันนี้เครื่องบดใบไม้นี่เครื่องบดดิน
บดเสร็จก็ได้อันนี้
อันนี้ผสมดิน
เอาผสมดิน
อันนั้นไว้ผสมดินกับใบไม้
เสร็จแล้วไว้ไหนต่อ
แล้วดิน
ไป
ไปตรงนู้น
แล้วอันนี้พออันนี้ใช้ได้ละ
นี่คือตรงที่เราหมัก
หมักไม่ได้
แล้วก็พอนั่นเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถุงอย่างเงี้ยเอาออกไปใช้งาน
เมื่อยตัวเลย
นี่แค่เราไปนั่งแป๊บเดียวเองนะ
แล้วพี่เขาต้องทำงานอย่างนี้ทุกวันทั้งวันเอกเขาจะเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย
แล้วตอนเนี้ยน้องไก่อ่ะก็รู้แล้วใช่ปะว่าเราอ่ะจะแยกขยะกันยังไง
รู้แล้วแยกขยะง่ายนิดเดียวเองเราเพียงแค่เราแยกขยะรีไซเคิลออกมา
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเราเรื่องของน้องไกด์คนเดียวมันก็ยังเป็นเรื่องของพวกคุณที่กำลังดูอยู่
ถึงคณาจารย์ผู้บริหารและทุกคนในมหาวิทยาลัยของเราด้วยที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันแล้วทำให้มหาวิทยาลัยของเราอ่ะสมชื่อกับมหาวิทยาลัยสีเขียว
อันดับ
หนึ่งของประเทศไทยสีเขียวแบบนี้เลย